นั้นแต่ภายหลังเหตุการณ์เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2535 มีระบอบเลือกตั้งประชาธิปไตยที่ค่อนข้างถาวรมั่นคงขึ้นมานะครับ ภาครัฐกับการ พัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองไทยในพ.ศ. 2549 นะครับลักษณะเศรษฐกิจและการเมืองไทยในพ.ศ. 2549 ในช่วง 5 ปีก่อนพ.ศ. 2549 นะหรือพ.ศ. 2545 จนถึง 2549 เศรษฐกิจไทยเผชิญความท้าทายต่อการบริหารเศรษฐกิจเพื่อรักษาอัตราการเจริญเติบโตและเสถียรภาพเพื่อให้การสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนการจ้างงานแล้วก็การลดความยากจนเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับอุปสรรคทางเศรษฐกิจมีทั้งปัจจัยเฉพาะที่หลายประเทศในโลกไม่ต้องการจะเผชิญนะครับเช่นธรณีพิบัติภัยหรือว่าสึนามิภัยแล้งและน้ำท่วมภายในปีเดียวกันนะครับแล้วก็ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้การประท้วงและเรียกร้องให้ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและก็เครือข่ายทางสังคมต่างๆนะครับจนนำไปสู่การรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 นะครับแล้วก็ปัจจัยที่ทุกประเทศในโลกต้องเผชิญเช่น ราคาน้ำมันสงครามในตะวันออกกลางการก่อการร้ายสากลการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและความผันผวนของค่าเงินสกุลหลักในโลกเป็นต้นนะครับการรัฐประหารในครั้งนี้ถูกกล่าวถึงมากในฐานะที่เป็นรัฐประหารด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับและได้รับการสนับสนุนจากประชาชนดังที่เห็นจากปรากฏการณ์ที่มีการมอบดอกไม้และก็ถ่ายรูปร่วมกับทหารที่ประจำการอยู่นะครับนั้นลักษณะสำคัญของ ระบอบทักษิณเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งสามารถอยู่ครบวาระเป็นครั้งแรกและบริหารประเทศมาตั้งแต่หลังการเลือกตั้งวันที่ 6 มกราคม 2544 นะครับได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายประการให้แก่สังคมการเมืองไทยโดยเฉพาะในการนำแนวความคิดแบบภาคธุรกิจเอกชนรวมทั้งแนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ในการบริหารประเทศนะครับรวมทั้งเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของระบอบอำมาตยาธิปไตยในหลายส่วนเช่น การเพิ่มอำนาจให้แก่ฝ่ายการเมืองในการแทรกแซงการทำงานรวมถึงการแต่งตั้งโยกย้ายและการ บริหารจัดการระบบราชการและกองทัพด้วยการวางตัวบุคคลที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมไม่ว่าจะเป็นเครือญาติพรรคพวกเพื่อนฝูงให้ ดำรงตำแหน่งสำคัญนะครับจนมีการกล่าวกันว่ามีลักษณะเป็น ระบอบทักษิณนั่นเองนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองไทยในพ.ศ. 2549 กระแสโลกาภิวัตน์ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับทุนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับประกอบกับปัจจัยภายในคือระบบการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2540 ส่งผลให้อำนาจรัฐซึ่งแต่เดิมถูกผูกขาดอยู่ในกลุ่มข้าราชการแล้วก็กลุ่มเทคโนแครตนะครับนั้นแต่ภายหลังเหตุการณ์เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2535 มีระบบเลือกตั้ง ประชาธิปไตยที่ค่อนข้างถาวรมั่นคงขึ้นมานะครับกระบวนการนี้ได้ทำให้ ทุนเริ่มเข้าสู่อำนาจการเมืองทุนเริ่มผันกำลังทุนอำนาจเศรษฐกิจถูก แปลงเป็นอำนาจทางการเมืองและในที่สุดทุนเริ่มกุมอำนาจของรัฐนะครับปัญหาและอุปสรรคของภาครัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองไทยในพ.ศ. 2549 การพัฒนาเศรษฐกิจที่ขาดความสมดุลนะครับได้ก่อให้เกิดความยากจนไม่มีการกระจายรายได้และโอกาสให้เป็นธรรมในสังคมนะครับก่อให้เกิดความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์เกิดการซื้อเสียงขายเสียงและการถอนทุนหรือเป็นลักษณะของ ธุรกิจการเมืองนะครับทำให้ระบบการเมืองไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่แท้จริงรวมทั้งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือตรวจสอบการเข้า สู่อำนาจทางการเมืองได้นะครับการเลือกตั้งซึ่งเป็น กระบวนการคัดสรรตัวแทนของประชาชนเข้าสู่อำนาจทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยจึงไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนนะครับระบบการเมืองจึงขาดความชอบธรรมทางการเมืองในท้ายที่สุดพัฒนาการทางการเมืองในช่วงรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณสะท้อนให้เห็นว่าการเมืองไทยยังไม่มีระบบการตรวจสอบการบริหารประเทศที่มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็ไม่มีประสิทธิผลที่จะสามารถแก้ปัญหารัฐบาลที่ทุจริตคอร์รัปชันได้นะครับในทางกลับกันการแก้ปัญหาดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามวิถีแห่งรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่การแก้ปัญหายังใช้วิธีการทำรัฐประหารโดยคณะทหารและปกครองประเทศโดย ระบอบเผด็จการนะครับซึ่งแม้ประชาชนก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดแสดงให้เห็นถึงบทบาทของทหารที่ยังมีอยู่อย่างมากในการเมืองไทย มากกว่ากลไกของสถาบันทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับนั้นการพัฒนาประเทศที่ ผ่านมาส่งผลให้ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยจะมีลักษณะที่ ขาดเสถียรภาพในการเปลี่ยนแปลง เช่นการทำรัฐประหาร การใช้ความรุนแรงทางการเมืองนะครับได้มีการหมุนเวียนเป็นวงจรที่เรียกว่าวงจรแห่งความชั่วร้ายนะครับมาโดยตลอดการผลัดเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างการปกครองระบอบเผด็จการระบอบประชาธิปไตยและระบอบกึ่งประชาธิปไตยทำให้ระบบการเมืองขาดเสถียรภาพจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 จนถึง การรัฐประหารวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในรูปของ กบฏคณะปฏิรูปและคณะรัฐประหารก็คณะปฏิวัติเพื่อล้มล้างการปกครองถึง 19 ครั้งด้วยกันนะครับฉะนั้นจึงเรียก วงจรนี้ว่าวงจรแห่งความชั่วร้ายทางการเมืองไทยของเรานะครับในหน่วยที่ 8 นี้การบรรยายในโอกาสหน้าของหน่วยที่ 9 บทบาทของรัฐวิสาหกิจกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองไทยอาจารย์ก็จะได้กล่าวในชั่วโมงถัดไปนะครับแต่ในหน่วยที่ 8 นี้อาจารย์ได้ขอจบบรรยายเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในหน่วยที่ 9 ต่อไปนะครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ